สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วในวิชาภาษาไทย เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือเรื่องอิสรยานภาษิตครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเน้นนะครับไปในด้านของ การอ่านบทอาขยานบทหลักนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูความรู้ทั่วไปที่เกี่ยวกับวรรณคดีวรรณกรรมเรื่องนี้กันก่อนครับ อิสรยานภาษิตนะครับ เป็นพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าอิสรยาน พระโอรสของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงมหิศวรินทรามเรศนะครับ เป็นกวีในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมณฉายาขณะที่ผนวดนะครับ อยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ได้รับฉายาว่าอิสรยาโนนะครับ ทรงพระนิพนธ์อิสรยานภาษิตในเชิงประชดประชันและเสียดสีสังคม นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูรูปแบบนะครับ ของวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องนี้นะครับ ว่า ประพันธ์ขึ้นในลักษณะใด รูปแบบของอิสรยานภาษิตนะครับ เป็นกลอนเพลงยาวนะครับ เริ่มต้นด้วยวรรครับนะครับ ก็คือวรรคที่สอง มีจุดมุ่งหมายเพื่อสั่งสอนนะครับ เตือนใจไตร่ตรองก่อนที่จะทำสิ่งใดและสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อผู้อื่น อ่ะเด็กๆครับ ที่สังเกตคืออะไรครับ อ่า มีความคล้ายคลึงนะครับ เมื่อขึ้นด้วยวรรครับนะครับ มีความคล้ายคลึงกับกลอนอะไรครับ อ่า กลอนนิราศนะครับ เช่นอะไรครับ นิราศภูเขาทองใช่ไหม ที่เราได้เรียนไปในตอนมหนึ่งนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูที่มาของเรื่องนะครับ จุดมุ่งหมายเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นคำสั่งสอนนะครับ และให้คติในการดำเนินชีวิตนะครับ ถึงแม้ เหตุผลที่แต่งจะแต่งเพราะการเสียดสีประชดประชันสังคมนะครับ แต่ว่าก็มีจุดมุ่งหมายในแง่ดี หรือว่าในแง่บวกนะครับ ก็คือการ สร้างขึ้นเพื่อเป็นคำสอน แล้วก็เป็นการให้คตินะครับ ในการดำเนินชีวิต ตัวอย่างนะครับ บทประพันธ์ที่แสดงให้เห็นว่า วรรณคดีวรรณกรรมเรื่องนี้เป็นแนวคำสอนนะครับ ก็คือ อิสรยานชาญกลอนอักษรสาร เทศนาคำไทยให้เป็นทาน โดยตำนานสุภอัตสวัสดี นี่นะครับ หรือจะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ แสดงให้เห็นถึง คติในการดำเนินชีวิตนะครับ ตัวอย่างบทประพันธ์ ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใส เราก็จิต คิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ อันนี้นะครับก็ เป็นตัวบทนะครับที่แสดงให้เห็นถึง คำสั่งสอนหรือว่าคติในการดำเนินชีวิตของ วรรณคดีวรรณกรรมเรื่อง อิสรญาณภาษิตนั่นเอง โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับความรู้โดยทั่วไปเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรม นะครับต่อไป เรามาดูนะครับ อาขยานบทหลักที่ ทุกๆคนนะครับจะต้องท่องได้ นะครับ ซึ่งเป็นอาขยานบทหลักที่อยู่ในเรื่อง อิสรญาณภาษิต ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว เรา ไปฟังพร้อมๆกันและให้นักเรียนทุกคนนะครับท่องตามคุณครูนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
อิสรญาณภาษิต ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใส เราก็จิต คิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ ดีกว่าชังระวังการ ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิด ผ่อนพักอย่าหักหาน สิบดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาน เป็นชายชาญอย่าเพ้อขาดประมาทชาย รักสั้นนั้นอย่าให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรม ว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจก ยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอน หม่อมเจ้าอิสรยาน